น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครู ขอสวัสดีนักเรียนที่รัก ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครู มีความรู้สึก ใจหายเหมือนกันเนาะ ตั้งแต่เช้าคุณครูมา คุณครูก็จะเห็นนักเรียนมา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้ก็คงไม่ได้ยินเสียงของหนูๆอีกแล้วนะคะ คุณครูก็จะอยู่บ้าน เป็นยายแก่อยู่บ้านนะคะ ก็คงไม่ได้แต่งตัวสวยๆ มาให้นักเรียนชมว่า วันนี้คุณครูสวยจัง วันนี้คุณครูน่ารักจังนะคะ ก็ครูก็ขอขอบใจมาก คำชมทุกคำชมนะคะ และ อีกอย่างหนึ่งคุณครูก็ขอฝาก ความขอบคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ของหนู ทุกๆคนนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจ ให้คุณครูคนนี้ ดูแลแก้วตาดวงใจของคุณพ่อคุณแม่ของหนู เพราะคุณครูจะดูแลหนูตั้งแต่3ขวบนะคะ หนูอยู่กับคุณแม่หนูแค่ กี่ขวบเองคะ 1ขวบ 2ขวบ 3ขวบก็ไปมาหาคุณครูแล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นต่อมา คุณครูเลี้ยงตั้งแต่คุณพ่อหนูคุณแม่หนูมานะคะ ก็เลี้ยงเท่าที่ เลี้ยงกันได้นะคะ คุณครูก็ ภูมิใจ ที่คุณครูได้ดูแลหนูให้ความรู้หนูมา ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาจนถึงรุ่นหนูนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคุณครูก็ ขอโทษนักเรียนทุกๆคนที่คุณครูดุคุณครูว่าคุณครูตี บางคนก็ยังฝังใจอยู่ก็มีคุณครูก็ขอโทษมากๆบางคนก็บอกว่า หนูยังจำได้อยู่นะคุณครูตีหนู แต่ครูก็ ขอโทษอโหสิให้คุณครูด้วยนะคะที่คุณครูทำไปคุณครูรัก หนูทุกๆคน แล้วสิ่งที่ดีๆของคุณครูนักเรียนไม่พูดถึงเลยคุณครูจับมือเขียนหนังสือ นักเรียนไม่เห็นบอกเลยว่าหนูเขียนหนังสือได้เพราะคุณครูจับมือ หนูเข้าห้องน้ำได้เข้าห้องน้ำเป็น เพราะว่านักเรียนแต่ละคนมาที่โรงเรียนนะคะ พ่อแม่ยังไม่ฝึกเข้าห้องน้ำเลย บางคน รูดซิปขึ้นมาติด น้องชายไปละร้องมาหานะคะ คุณครูก็ต้อง ไปประคับประคองให้มันออกจาก